สร้างสรรค์งานบริการฉับไว ยิ้มแย้มแจ่มใส ใส่ใจคุณภาพ ปณิธานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบสี่ ขอเรียนเชิญทุกท่านรับชม vtr ได้ณบัดนี้ค่ะ
น้ำทิพย์เจือโลหิต ของสามกษัตรา ห่วมดื่มน้ำสัตยาทรงทำสัตย์ ปฏิญาณให้ลูกหลานได้สุขห่มเย็น พญา มังรายเจ้า พ่อคุณรามคำแหง พ่อพญางำเมืองห่วมสร้างเวียงธานีนบบุรีศรีนครพิง คือละเว้น การศึกสงครามผูกไมตรีปรองดองเชียงแสนเคลางสุโขทัยหริภุญชัย พะเยาเวียงกุมกา แหวนแควนแดนล้านนาไทยสืบเช่นไป ใต้ธงสยาม คู่สายน้ำแม่ปิงงามเจ็ดร้อยกว่าเข้ายามเลิศล้ำล้านนาไทย
ผู้อาวุโสของพวกเรานะครับ ท่านผู้อำนวยการอารมณ์ จำรูญศรีนะครับท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียน แม่ออนวิทยาลัย ท่านรองผู้อำนวยการเขตท่านผู้บริหารโรงเรียน ท่านผู้อำนวยการกลุ่ม พี่น้องเพื่อนครูโรงเรียนแม่ออนวิทยาลัย และแขกผู้เกียรติที่เคารพครับ วันนี้ตลอดทั้งวัน พวกเราชาวผู้บริหารโรงเรียน มัธยมศึกษาจังหวัดเชียงใหม่และแม่ฮ่องสอน นะครับได้มาทำกิจกรรมณโรงเรียนแม่ออนวิทยาลัย ที่แห่งนี้ เริ่มต้นตั้งแต่การประชุม นะครับ ประจำเดือน จนกระทั่ง
งานศิลป์เลืองอุภาษากำเมืองเลืองลำล้านนาไทย
ยินดียิ่งแล้วแขกแก้วมาเยือน สู่นพบุรีศรีนครพิงค์เจียงใหม่
ลอยกลิ้งตามสายลม โอบอวนหวนชวนดม ชื่นอารมณ์ไม่คลาย ลม พัด ร่วง หอมชื่นสวงกลิ่นร วงกระจาย ช่อพยงกลิ่นหอมอยู่ไม่คลายกลิ่นนี้ไม่เคยนายชวนฝันไป ถึงฟ้า
เครื่องมาก็รู้สึกว่า ยังหนุ่มอยู่ นะไปประชุมอยู่ที่ห้องข้างล่าง ก็ยังหนุ่มอยู่ แต่พอเดินเข้ามาแล้ว ผู้อาวุโสเลย นะเป็นผู้อาวุโสเลยเพราะฉะนั้น ก็ก็คงจะสมควรกับอายุนะครับสมควรกับอายุ
เพลินใจ เสียง ระฆังดังกังวาน ก้องไกล หมู่ เฮาภูมิใจ ในวิถี คน เมือง